คือจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ก็เป็นคนหนึ่งนะที่ชอบในเรื่องของ เอ่อ การก้าวออกจาก comfort zone นะคะ อาจารย์ว่านะชีวิตอาจารย์เนี่ย อาจารย์เป็นคนที่แบบรักการเรียนรู้เป็นทุนเดิมเลยในชีวิตนะคะ คือเป็นเหมือนจุดเด่นเลยก็ว่าได้ แล้วก็อาจารย์อ่ะจะเป็นคนที่แบบพยายามที่จะพัฒนาตัวเอง เอ่อ ไปเรื่อยๆ เพราะอะไรอ่ะ เพราะอาจารย์มีความรู้สึกว่า ตัวเราเองอ่ะ หรือว่าทุกๆคนนะคะ เรามี เรา เรารู้อะว่าในตัวของเราอะมันยังมีอีกเยอะ มันยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นศักยภาพของตัวเรานะคะ ที่ ที่เราแบบยังไม่ได้ดึงมันออกมาใช้จริงๆ อาจารย์มีความรู้สึกอยู่ลึกๆตั้งแต่ที่แบบโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ยค่ะ อ่า แล้วก็พอเราได้เรียนรู้ทางด้านเกี่ยวกับการก้าวออกจาก comfort zone หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพมนุษย์เนี่ย อาจารย์ก็เลยยิ่ง ยิ่งรู้สึกว่า เออ เราเกิดมาทั้งทีนะ เราจะต้องทำอะไรที่มันสุด สุดเหวี่ยงไปเลยแบบสุดชีวิตสุดจิตสุดใจไปเลยอะค่ะ คราวนี้เนี่ยพอเข้ามาสู่ในเรื่องของการตื่นรู้อีก มันกลายเป็นว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมดเลยนะ การตื่นรู้อะมันทำให้ตัวเราอะได้ค้นพบและทำให้เรารู้ใช่ไหมว่าจริงๆแล้วตัวเราอะไม่ใช่ ไม่ใช่แค่นี้อะ ไม่ใช่แค่ที่แบบเราคิดว่าเราอะเป็น เป็นเด็กหญิงมะเขือ อ่า เด็กหญิงคีรา เด็กหญิงเน อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เพราะว่าเราอะเริ่มที่จะแบบเรียนรู้ไปเรื่อยๆว่าเรามาจากที่ไหน เราอาจจะเป็นใครที่มี soul plan ของเรา หรือว่าเราแบบเราเริ่มจดจำตัวเองได้เนาะ มันเป็นเรื่องที่แบบมันมหัศจรรย์มาก และอาจารย์รู้สึกว่าสิ่งนี้แหละที่จะสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยเริ่มกลับเข้าไปสู่การเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา แต่คนส่วนใหญ่อะมันจะมี limit ของตัวเอง ซึ่งอาจารย์มีความรู้สึกว่า limit นั้นน่ะมันเกี่ยวกับใจ มันเกี่ยวกับจิต มากกว่าความสามารถที่แท้จริง หรือว่ามาก มากกว่าร่างกายนี้ อาจารย์คิดอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ยิ่งเริ่มศึกษาว่าการที่แบบเราเนี่ยจะหลุดออกมาจาก comfort zone ของตัวเองได้อะ เราจะต้องทำยังไง ทีนี้พออาจารย์ศึกษาไปปุ๊บนะคะ อาจารย์น่ะจะเริ่มเห็นเลยว่า เฮ้ย comfort zone นะ ถ้าแปลเป็นภาษาแบบ ภาษาแบบ ไฟว์ ดี ของเราเนี่ย เชื่อไหม comfort zone คืออะไร มิติที่สาม
ใช่เลยค่ะอาจารย์
comfort zone คือมิติที่สาม จริงไหมคะ
จริงค่ะ
อืม เราอะรู้ใช่ไหมว่าเราสามารถไปมิติห้าได้ หรือเราอาจจะมาจากต่างมิติที่มันแบบมากกว่านี้ แล้วเราก็รู้ว่ามิติที่สามอะมันคือข้อจำกัด เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้ที่เราอะตื่นรู้แล้วนะ ทำไมล่ะ เรา เราคิดใช่ไหมว่าเราตั้งเป้าใช่ไหม หลายคนน่ะเราตั้งเป้าว่า เออ เราไม่อยากที่จะกลับมาเกิดแล้วนะ ชาติ ชาติหน้า อะไรอย่างเงี้ย เราไม่อยากที่จะอยู่ตรงนี้แล้วนะ เราอะจะไปแล้ว เราอยากที่จะกลับดาวบ้าง เราอยากที่จะแบบไป กลับไปสู่จุดเริ่มต้นของเราบ้าง แต่สิ่งนั้นน่ะ ส่วนใหญ่พูดกันเยอะมาก แต่อาจารย์ก็ตั้งคำถามนะว่า สิ่งที่เราพูดกันอยู่ตลอดเลยอะ เราจะทำกันได้จริงหรือเปล่า ใช่ไหมคะ เราอะจะรอคอยให้วันนั้นมาถึงโดยที่เราไม่วางแผนอะไรเลยเหรอ จริงไหมคะ เรา เรา เราไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าวันที่เรา วันนั้นที่จะมาถึงอะ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเราบ้างจริงๆ อาจารย์ก็เป็นคนหนึ่งที่อาจารย์อะจะไม่ปล่อยให้ชีวิตตัวเองอะลอยไปเรื่อยๆ หรือว่าแบบเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็แบบเป็นคนที่แบบกลายเป็นแบบถูกเลือกจาก ถูกเลือกจากคนอื่น อาจารย์อะจะต้องเลือกชีวิตที่ตัวเองอยากเป็นด้วยตัวของตัวเอง เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยเริ่มต้นที่จะเรียนรู้ว่าโอเค เราจะไปมิติห้าเนี่ย เราต้องออกจากมิติสาม และสิ่งนี้แหละที่มันคือการก้าวออกจาก comfort zone จริงๆ ไม่ใช่แค่การเรียนรู้ในทฤษฎีเท่านั้น แต่เราต้องลงมือปฏิบัติ